ภาคต่อของเรื่องเล่าที่ฟังกันมาปากต่อปาก จากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง จากคณะหนึ่งสู่อีกคณะหนึ่ง จากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง วนเวียนไปไม่มีจบสิ้น ตำนานรั้วมหาวิทยาลัยที่มีนับไม่ถ้วน ทั้งที่โด่งดังหรือที่ยังถูกซ่อนความสยองไว้จนแทบไม่เคยได้ยิน คัดมาเหลือ3เรื่องที่เป็นแรงบันดาลใจ จาก3ภูมิภาคทั่วไทยในเทอม3ที่เล่าผ่านหลากหลายมุมมองนักแสดงที่แต่ละคนทุ่มเทกันสุดตัว คืนวันเข้าพรรษา ขบวนแห่เจ้านางจะปรากฏ เหล่าทาสไร้หัวแบกเสลี่ยง เดินวนรอบหอนาฬิกาจนกว่าจะมีใครมาบนบาน
ความสยองขวัญของตอนนี้นะก็จะเป็นเรื่องของความเชื่อทางภาคเหนือ ก้อยเนี่ยเป็นนักศึกษาปี 3 คณะวิจิตรศิลป์มหาลัยแถวเชียงใหม่ แต่จริงๆแล้วเป็นคนอีสานที่ไปอยู่ที่นู่น
ไอ้ฮ่องเต้กับก้อยมีปัญหาด้านการขอทุน ก้อยก็ต้องใช้ทุนเหมือนกัน ก็เลยแบบตัดสินใจว่าลองไปบนบานดูไหม ตามนั้นเลยครับ หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องราวแปลกๆขึ้น โอ้ยบ่ได้จิลบลู่
เอาไปเถอะ ตอนแรกไม่ได้ plan นะว่าจะต้องพูดอีสานในเรื่องหรืออะไร <laughs> จนเหมือนกับว่าจับพลัดจับผลูมาได้อุ้มมาเล่นกับตาต้า
ลองเสนอกันไปว่า ถ้าสมมุติว่าไอ้ฮ่องเต้กับไอ้ก้อยพูดอีสานกันแล้วแบบว่าเพื่อนคนอื่นในคณะอาจารย์เอ่ยอะไรเอ่ยพูดเหนือล่ะ ก็เลยเกิดการอู้เหนือกับเว้าอีสานครับ
ตั้งใจ
ผมตั้งใจ ยังอ่ะ
ที่จะใช้เป็นฟอร์ดใช้เป็นฟอร์ด
ผมตั้งใจที่จะใช้เป็น Ford Raptor บอก Generation 1
ตอนแรกเราก็แบบเกรงๆเหมือนกัน เอ๊ะเขาจะมาเวไหน ปรากฏว่าทำงานกับตาต้าคือทำงานกับตาต้าง่ายมาก อาจจะด้วยความที่เป็นคนอีสานเหมือนกัน คุยกันได้เลยเข้าใจ
อุ้มคุยกันได้แบบเกือบทุกเรื่องเขาแล้วเขาเป็นคนง่ายๆครับ
ทำงานกับตาต้าสนุกดีค่ะ แต่เราต้องมี save energy เล่นกับเขานะ เพราะเขาพลังเยอะมาก
หันไป คิวชับ
เรื่องเนี้ยเลือดสาดที่สุดนะอุ้มว่า
ผมให้เลเวลผีสัปเหร่อคือ1เรื่องนี้คือ100ไปเลย
เหนื่อยสาหัสสากรรจ์กันทุกคิวเลย ไม่มีฉากไหนที่แบบ ง่ายเลยค่ะ
บายศรีพี่เทคปีนั้น เฟรชชี่คนหนึ่งได้รับของจากพี่เทคไม่ได้ขาด แต่ถามไปถามมา ไม่มีรุ่นพี่คนไหนจับได้ชื่อน้องคนนั้นเลย
ตอนผมนะครับก็เป็นเรื่องราวของพิธี จับพี่เทคน้องเทคซึ่งเป็นธรรมเนียมของคณะพี่เอิร์ธนะครับก็เป็นรุ่นพี่ที่เขาก็ไม่ค่อยอินกับกิจกรรมอะไรแบบนี้แต่ดันจับได้น้องเทคซึ่งก็คือซันนะครับก็คือรับบทโดยผมเองแต่อยู่ๆซันเนี่ยก็ได้รับของเทคจากคนที่เป็นปริศนาของที่มันดูสยดสยองดูแบบน่ากลัว
ทำให้เราต้องแบบเข้าไปอยู่ในสถานการณ์พิศวงอะน่าตามหา แล้วเราก็ต้องหาคำตอบให้ได้ ด้วยความที่เป็นหนังผีเรื่องแรกของผมด้วยคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่เรื่องแบบเจอผีแล้วก็ผวาคือส่วนใหญ่เจอแต่วิ่งหนีผีแต่เรื่องนี้ผมต้องเข้าไปสู้กับผีอะเรียกว่ากึ่งกึ่งผีแอคชั่นก็ได้
มันต้องใช้อารมณ์เยอะแล้วก็ performance บางอย่างที่เราได้ทำแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยณเวลาจริงอยู่สถานที่จริงมันก็ push เราไปอีกเลเวลหนึ่งอะไรเงี้ย
ไปโดนอะไรมาครับวันนี้
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ นิดหน่อย
ด้วยความที่มันเป็นฉากแอคชั่นเนาะมีคิวมีการบีบคอกันผลักกันมีโอ้โหเยอะแยะมากมายเกรงครับตอนแรกเกรงมากเพราะว่า แกเก่งมากอะ
คุยกับจำเลยว่าแบบโอเคแบบเล่นได้เลยเต็มที่น้องก็เป็นคนแบบน่ารักเป็นคนที่มากองทีไรเราจะรู้สึกถึงแบบพลังสว่างเป็นแบบออร่าแบบสว่างออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
บางคนเห็นเป็นศาลปูน บางคนเห็นเป็นศาลไม้ บางคนยกมือไหว้แล้วคุณเห็นศาลอะไร
เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นในวันฮาโลวีนของคณะมีธีมประจำคืนนั้นว่าก็ให้ทุกคนเนี่ยแต่งเป็นผีอะไรก็ได้มาด้วยความเป็นเด็กศิลปกรรมไงทุกคนเนี่ยมันก็แต่งกันแบบจัดเต็มอยู่แล้วคืนนั้นก็จะมีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งวันฮาโลวีน
ซึ่งมิ้นท์นะครับก็คือพี่แพรวาเนี่ยเขาเป็นผู้เข้าประกวดจะเตรียมตัวขึ้นร้องเพลงใดๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเขาเห็นทุกๆคนที่มาประกวดได้รับพวงมาลัยหมดแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากได้พวงมาลัยครับก็เลยไปวานให้พี่มาร์ชครับไปหาพวงมาลัยมาให้มันหาพวงมาลัยไม่ได้แล้วเขาก็เลยเหลือบไปเห็นพวงมาลัยอยู่ที่ศาลนะซึ่งพี่มาร์ชก็เลยไปเอาพวงมาลัยตรงนั้นน่ะมาให้พี่แพรวา
ภารกิจอ่ะ <laughs> ก็คือเราต้องไปขอขมาแต่ตัวมิ้นท์กับวานดันไปได้ยินเรื่องศาลเนี่ยว่าเอ้าศาลที่ไปเอาพวงมาลัยมาคือศาลล่องหนก็เลยต้องไปดึงฮาเล่ไปหลอกเขามาให้ช่วยพวกเราหาศาลให้ได้แต่มันมีอะไรมากกว่านั้นที่อยู่ในศาลที่ต้องไปดู
จริงๆแพรวานี่ก็โตมาด้วยกันเลยนะครับตั้งแต่ผลงานเรื่องแรกของแพรวาอะไรเงี้ยแล้วก็มีหลายๆเรื่องนะเราวนเจอกันบ่อยๆวานกับมิ้นท์เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันมากมันเลยจูนติดกันเร็วแทบไม่ต้องบิ้วความสนิทตรงนี้เลย
พี่แพรวาก็เคยทำงานร่วมกันเรื่องเคว้งเหมือนกันใช่ไหมฮะพอมาเรื่องนี้เนี่ยคือด้วยความที่พี่แพรวาเป็นคนสนุกสนานเป็นคนแบบว่าตลกชอบแกล้งชอบแซวอะไรเงี้ยสนุกสนานครับ
น้องมาร์คจริงๆน้องเป็นคนแบบเงียบๆนิดนึงแต่หนูก็จะพยายามชวนน้องคุยแต่น้องชอบตัดบทเวลาคุยด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าน้องง่วงเพราะว่าหนูชวนน้องคุยตอนตีหนึ่ง
มันคือแบบเนี้ยฮาเล่มันคือแบบนี้เลยพออ่านเรื่องย่อแล้วมันน่าสนใจมากผมเห็นภาพคืนวันฮาโลวีนที่ทุกคนแต่งเป็นผีอะแล้วเราโดนผีหลอกโดยที่เราไม่รู้ว่าคนไหนแม่ง คือผีคนไหนคือคนวะมันเลยแบบเห็นภาพแล้วมันน่าหนุกมาก
แล้วก็จริงๆก็มีอีกหลายๆซีนเลยฮะที่พี่มาร์คกับพี่แพรวาเขาจะมีความเป็น character comedy ความสนุกสนานความแบบแอบเล่นใหญ่อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสีสัน
มันเล่นได้หลายแบบมากแล้วแบบพี่โจพุ่มกับก็เปิดโอกาสให้พวกหนูขาย way เล่นแบบเยอะมากเนี่ย ก็เลยแบบสนุก
มึงเปิดทำไมเนี่ย
ก็เปิดให้พี่นางรำ3 ครั้งไง
ไอ้วานทำไมแกไม่มีน้ำใจเลยวะ
7 คน 3 พิธีกรรม 3 ตำนาน 3 สถาบัน
ทำไมมันหนักงี้วะ
ที่จะเปลี่ยนให้ทุกที่กลายเป็นพื้นที่แห่งความตาย เทอม 3 ลงทะเบียนนักศึกษาใหม่พร้อมกัน 30 พฤษภาคมนี้